สวัสดีครับผม Artosh เอง วันนี้ผมนะผมจะมาไกด์แนวทางของ Guillotine Cross สายกาตาครับผม ซึ่ง Guillotine Cross สายกาตาเนี่ยเป็นเป็นสายที่เหมาะกับคนงบน้อยก็เล่นได้งบน้อยก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าอาวุธใช้แค่ข้างเดียว แถมพอใช้อาวุธข้างเดียวการ์ดก็จะใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม โดยที่สายกาตาเนี่ยจะไปได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เลยครับผม ตีบอสก็ได้ ตีคนก็เก่งอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่ผมพอจะได้เลยก็คืออ่า damage ของ damage ในรวมของกาตาเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางไปอ่าค่อนข้างจะน้อยเทียบกับสายมีดนะครับผม เอาล่ะ เรามาดูวิธีการอัพ skill ของสายกาตากันคร่าวๆนะครับผม ซึ่ง สายกาตาเนี่ยมันจะมี skill อยู่แค่ หก skill ฝั่งซ้ายนะครับผม นั่นคือ Cross Ripper Slasher Rolling Cutter Phantom Spree Dark Claw Phantom Menace แล้วก็ Katar Mastery นะครับผม เอาละครับ มาดู skill แรกครับผม Cross Ripper Slasher นะครับผม มันจะเป็นการ ปาคลื่นใบมีดไปนะผมทำ damage เป็น กายภาพ หนึ่งพันสามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ damage skill เนี่ยจะแรงขึ้นถ้ามีสถานะ Blind Slice อยู่ ซึ่งสถานะ Blind Slice แต่ละ stack เนี่ยจะทำให้ skill เนี่ย damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ครับผม ซึ่งจะสามารถมีได้สูงสุด สิบ stack ซึ่ง skill อ่าซึ่ง stack Blind Slice เนี่ยเราจะได้มาจาก skill Rolling Cutter ครับผม ซึ่ง Rolling Cutter เนี่ยเป็น skill ที่อ่าเป็น skill หมุนนะครับหมุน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 รอบตัวผม ซึ่งจะทำ damage สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าทำเป็น damage หมู่ที่แบบอ่ามอนไม่เกิน สิบ ตัวในระยะนั้นครับผม โดยที่ skill เนี่ยกด หนึ่ง ครั้งเราจะได้ stack Blind Slice ทั้งหมด ห้า ห้า stack ครับผม ตามจำนวนที่แบบเรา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 ได้กดโดนไปอย่างเงี้ย สมมติเราเรากด skill นี้ปุ๊บเราตีมอนโดน สี่ ครั้งเราก็จะได้แค่สี่ สี่ stack นะครับผม เราต้องกดให้โดนครบ ทุกฮิตนะผมถึงจะได้ ห้า stack อ่า มันจะประมาณนี้ครับผม สอง skill นี้ อ่า อันนี้อันนี้คือ skill Cross Ripper Slasher นะผมจะเป็นการปามีดไปอย่างงี้ผม อย่างนี้ครับ อ่า ซึ่ง skill เนี่ยจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเรากด skill ไอ้ Rolling Cutter ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ buff ซ้ายบนมันจะมีบอกครับว่า Rolling Cutter คูณ ห้า ถ้ากดอีกก็จะเป็น คูณ สิบ ก็คือสูงสุด สิบ stack แล้วครับผม เนี่ยเราสามารถไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะครับ มันอยู่ที่ สิบ stack ซึ่งพอ สิบ stack ปุ๊บเราปาไป skill นี้ก็จะแรงขึ้นปุ๊บเห็นไหมครับ สิบสอง ล้าน จากตอนแรกแค่อ่าเนี่ยสองล้านนะผมแรงขึ้นไป ห้าหก เท่าเลยครับผม อ่า ซึ่งไอ้ skill Rolling Cutter เนี่ยข้อเสียเลยคือถ้าเราตีอ่ากดไปแล้วไม่โดนครบ ห้า ฮิตมันก็จะได้ stack ไม่ครบ ห้า นะครับผมดูนะครับ เนี่ยครับเราโดนแค่สามครั้งก็ขึ้นแค่สามอะไรประมาณนี้ครับผม พยายามให้แบบว่าเรากด skill นี้ให้โดนมอนทุกครั้งนะครับผมก็จะได้เก็บ stack ให้กับ skill Cross Ripper Slasher นะครับผม อ่า ต่อมานะครับ สกิล Dark Claw นะผมเป็นสกิลที่จะพุ่งไปโจมตีใส่เป้าหมายทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะอ่าบาดแผลครับผม ซึ่งสถานะบาดแผลเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage แรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอ่าได้รับ heal จาก อ่าได้รับได้รับ heal ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ทำให้เรา damage แรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะผม อ่าเลือกปกติเราอยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับผมถ้ากดสกิลนี้ปุ๊บ อึ๊บ เราปาไป สองล้านสามนะครับผม ก็จะแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยครับผม โอเค ต่อมานะครับ สกิลสุดเท่ของคลาสสามนะครับผม Phantom Menace ครับผม เป็นสกิลอ่า เรียกว่าสกิลพุ่งดาวแล้วกันผม ผมเรียกว่าสกิลพุ่งดาว ซึ่งในสกิลพุ่งดาวเนี่ย มันจะเป็นสกิลหมู่ครับผมโจมตีสูงสุดไม่เกิน สิบ ตัว เป็นการโจมตี สี่ ฮิตนะครับผม โดยที่จะเกิดอ่า damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า และโดยทุกครั้งที่โจมตีโจมตีโดนเป้าหมายเนี่ย จะได้รับ Shadow Essence เพิ่มขึ้น ห้า แต้ม ใช่ครับผม ผม ผมลืมอย่างหนึ่งคือผมลืมพูดถึง stack ของ Shadow Essence นะครับผม ทุกคลาสสามเนี่ยจะมี อ่า จะมีเขาเรียกอะไร จะมี stack พิเศษสำหรับประจำคลาสตัวเอง อย่างของ อย่างของ Guillo Guillotine Cross เนี่ยก็จะมีเป็น stack Shadow Essence นะครับผม โดยที่ทุกสกิลเนี่ยก็จะให้ stack Shadow Essence ต่างกันครับ อย่างเช่น Cross Ripper ก็จะให้ stack Shadow Essence สองแต้มเมื่อเมื่อโจมตีโดน Rolling Cutter ให้ อ่า ให้ หนึ่งแต้มต่อหนึ่งครั้งที่โดน Dark Claw ให้สิบแต้มใช่ไหมครับ อ่าใช่ Dark Claw ให้สิบแต้มครับผม ส่วน อ่า Phantom Menace ผมจะให้ห้าแต้มทุกครั้งที่ฮิตโดน ก็คือมันตีสี่ฮิตเราก็ได้ ห้าแต้มคูณสี่ก็เป็นยี่สิบแต้มนะครับผม อ่า มันเป็นสกิลนี่ครับพุ่งดาว สุดเท่ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ พุ่งเพิ่มมายี่สิบสี่เลย จริงๆมันต้องได้ยี่สิบครับผมมีเนบูล่าผ่านด้วยนะครับผมเลยได้เพิ่มมาฮิตละหนึ่งแต้ม โอเค ต่อมาอีกสกิลหนึ่งครับผม สกิล signature เหมือนกันอีกสกิลหนึ่งครับผมเป็นสกิลแยกเงาพันร่างของอ่าจริงๆไม่พันร่างครับมีแค่แยกเงามาเพิ่มอีกร่างหนึ่งชื่อ Phantom Spray ครับผม มันจะอ่าสร้างร่างของเราขึ้นมาหนึ่งตัวครับผม อยู่สิบวิ โดยที่มันจะเพิ่มเพิ่มเอฟเฟกต์สกิลให้กับสกิลทั้งสี่สกิลนี้ให้เก่งขึ้นเข้าไปอีกครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้สี่สกิลเนี้ยตัวร่างเงาเราเองก็จะทำการ ใช้สกิลนั้นซ้ำอีกรอบให้เรา เป็น damage เสริมให้เรา โดยที่ความเสียหายของสกิลนั้นน่ะจะคิดความเสียหายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัวเราเองอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค อีกสกิลนึงเป็นสกิล passive ประจำของสายกาต้านะผมคือ สกิล Cross Ripper Slasher นะครับ ถ้าเรา กดสกิลเนี้ยมันจะทำให้สกิล อ่ ทั้งสาม skill เนี่ย cooldown ลดลงหนึ่งวิต่อการกดปาปาใบมีดดาบเนี่ยใบใบมีดอันนี้ครับหนึ่งครั้งจะลดหนึ่งวิครับผมและจะทำให้ skill ทั้งทั้งหมดเนี่ยติด cri ได้อีกต่างหากครับผม อ่า ปกติ skill พวกนี้จะจะไม่ติด cri นะผมถ้าจะไม่ถ้าไม่อัพ passive อันนี้ skill พวกนี้จะไม่ติด cri เลยครับ อ่า สมมติผมกดไป skill ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับไม่ติด cooldown กันเยอะมากแล้วถ้าผมปา Claw Reaper Slasher ไปมันก็จะลด cooldown ให้นะครับฮิตละหนึ่งวินะผมดูครับอ่าเห็นไหมกลับมาใช้ได้แล้ว โอเค เอาละ เราพูดถึง passive แล้วเรามาดู skill แยกเงาเดี๋ยวว่า มันจะเป็นยังไงเมื่อเราแยกเงาออกมาแล้วอะไรมานี้ขอเก็บ stack ก่อนแล้วกันครับ อ่า เมื่อเราถ้าเราแยกเราใช้ไอ้ skill ร่างเงาเนี่ยเราต้องมี Shadow Essence ถึงหนึ่งร้อย stack นะครับผมถึงจะสามารถใช้ร่างเงาออกมาได้ซึ่งร่างเงาเนี่ย อ่ามันจะทำให้ skill พวกเนี้ยแรงขึ้นไปอีกจากที่เป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <coughs> ถ้าเป็นอย่าง Rolling Cutter ก็จะเป็นจาก สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ทำให้ buff ในตัวอีกฝ่ายเนี่ย อ่าหายอีกด้วยครับผมเป็นการล้าง buff อีกฝ่ายนั่นเอง ส่วนใน skill ของ skill Dark Claw นี้จะเปลี่ยนจากการ พุ่งโจมตีไปข้างหน้าอย่างนี้เปลี่ยนเป็นข่วนสี่ทีแล้วก็ ที่สุดท้ายจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมอ่าส่วน skill Dark ก็จะแรงขึ้นอีกประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผม เรียกร่างเงาออกมา เนี่ยครับมันจะปาเนี่ยเหมือนเราเลยครับผมแต่แค่ damage อาจจะไปเท่าลอยนะฮะนิดหน่อยแล้วก็นี้ก็จะหมุนเหมือนเราอันนี้เปลี่ยนเป็นข่วนครับผม อ่า อ่าโอเคไม่ทันหมดไปก่อน นั่นเองแล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อ่า มีเขาเรียก mechanic พิเศษสำหรับร่างเงานะครับผมโดยที่ skill Claw Reaper Slasher เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกโหมดหนึ่งถ้าเราใช้คู่คู่กับ skill skill พุ่งของคลาสสามนั่นเองครับผมแป๊บนึงนะครับผมขอเก็บ stack ก่อน โอเค อ่า skill พุ่งของคลาสสามครับหรือ Hurricane อ่า Hurricanation Walk ครับผมเป็น skill ที่แบบจะพุ่งไปหาเป้าหมายทำ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยที่ปกติเวลาเรากดอ่า skill Claw Reaper Slasher เนี่ยมันจะเป็นการปามีดใช่ไหมผมแต่ถ้าเราเปิดร่างเงามานะครับผมแล้วเรากด skill นี้ก่อนนะครับฟึบมันทำให้ skill ปาเราเป็นการพุ่งแล้วครับผมอ่า เป็นการทำให้แบบเวลาเรา พี วี พี เนี่ยจะสามารถแบบติดตามเป้าหมายได้แบบว่องไวมากกับแบบไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยเลยประมาณนี้โอเค ส่วนอีกสอง skill จะเป็น skill อ่ากระโดดหลบออกจากอ่าเขาเรียกออกจาก fight อะไรมานี่อีกจะเป็นการ parry เป็นการป้องกัน damage แล้วสั้นๆอันนี้มันก็ไม่ค่อย อ่า น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับผมโอเค ต่อไปนะครับเป็นการ set auto สำหรับอ่า Guillotine Cross สายกาต้านะครับที่การ set auto เนี่ยง่ายๆเลยครับผมก็คือเอา skill ทุกอันมายัดเลยครับผมก็คืออ่าเราจะเรียงด้วยเป็น Rolling Cutter ก่อน แล้วเป็น Quadruple Slasher ตามด้วยเป็น Dark Claw และตามด้วย Phantom Menace ครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยอ่าร่างเงานั่นเอง แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เราใส่เป็นใส่ อี ดี พี นะครับผม Deadly Poison นั่นเอง เอาไว้เพิ่ม damage ให้กับตัวของเราเอง โอเค ซึ่งที่ใส่อ่าร่างเงาไปใน auto เนี่ย เพื่อที่จะให้มัน skill มันได้วนแบบ smooth ขึ้น จะเป็นการรีด damage ได้ดีขึ้นเร็วและแรงแรงที่สุดสำหรับสายกาต้านั่นเองครับผม เอาล่ะ ต่อมา item และการ์ดนะครับผม item ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นอ่าเซต Try Blessing ครับผม นี่ครับเซต Try Blessing ครับผม เพราะว่าจริงๆผมก็อยากลองอีกเซตนะครับ เป็นเซตอ่าเป็นเซตไอเซตใหม่ครับผม ซึ่งมันจะบวก P damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ยี่สิบ strength นะครับผม แต่ผมยังบวก สิบห้า ไม่หมดทั้งตัว ผมก็เลยใช้ Try Blessing ไปก่อน ซึ่งสำหรับผม Try Blessing ก็ยังแรงที่สุดสำหรับผมณตอนนี้นะครับ ส่วนกาต้านั้นกาต้าใช้เป็นอ่าเอฟเฟกต์กาต้าใหม่เลยครับผม มันจะเป็นอ่าเพราะว่ากาต้าใหม่เนี่ยมันจะมี buff effect ที่เอื้อเอื้อกับ skill ของคลาสสามแบบมากมากกว่าแบบอ่าเขาเรียกมากกว่าเอฟเฟกต์กาต้าอื่นนะครับผมอ่าส่วนการ์ดก็มีว่าผมการ์ดก็อ่าส่วนมากการ์ดของอาวุธก็เป็นเผาธาตุขนาดนะผมก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนเสื้อก็จะเป็นพวกที่บวกอ่าปิกกี้การ์ดก็ได้ครับเป็นการ์ดปิกกี้หาง่ายสีเขียว บวก damage บวก strength หรือจะเป็นพวกการ์ดฟ้าก็ได้ที่บวกเลือดให้เพื่อความถึกให้ตัวเองก็ได้ครับผม ส่วนผ้าคลุมใช้เป็นบาโฟจูเนียก็ได้ครับ บวก cri บวก AGI นะครับผม อันนี้เอามาใส่เล่นกับกับมีดได้ด้วยเหมือนกัน บวก cri ก็ดีทำให้เรา cri บ่อยขึ้นนั่นเอง หรือใส่เป็นพวกอ่ากันธาตุก็ได้นะครับ เวลาลง ที แอล เอ็น หรือ ที แอล ซี อะไรพวกนี้ก็จะโดน damage เบาลง ส่วนรองเท้าแนะนำเป็นเวอริตนะครับผมจะบวกทั้งเลือดและก็ mana นะครับผมเอาไว้ให้เราแบบใช้ skill ได้มากขึ้นถึกขึ้นนั่นเอง ส่วนการ์ดประดับก็เป็นโอบารอนปลอมหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็จะเป็นอินจัสติสหนึ่งใบ ส่วนอีกสองใบจะเป็นอะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่การ์ดที่อ่าคุณผู้ชมมีครับผม แต่จริงๆโอบารอนก็ถามว่าถ้ามีอะไรแทนได้ไหม ก็เป็นโฮลองก็ได้ หรือไม่ก็เป็นอินจัสติสอีกใบก็ได้ครับผม โอเค ส่วนหมวกเป็นหนูแคมสองใบครับ ส่วนส่วนหน้าก็จะเป็นอ่าตีขนาดนะผมก๊อบบินเอ็ดก้าครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนประดับที่ผมใช้จะเป็นประดับของอ่าคิเมล่าเองจะเป็นถุงมือ ถุงมือกับเมดอน ซึ่งที่ใช้อันนี้ก็คือเพราะว่าเวลาเราโจมตีเนี่ยมันทำให้ skill ของเราทุก skill เนี่ย damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเนื่อง สิบห้า วิ โดยที่เอฟเฟกต์เนี่ย จะ cooldown แค่ ยี่สิบ วิหรือคือทุกๆ ห้า วิเนี่ย แทบจะ buff damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยครับผม โอเค หรือถ้า คุณผู้ชมมีอ่าประดับ หนึ่งร้อยห้า ก็ใส่ได้นะผมโดยที่เป็นเซตอ่าเซตของในตัวนี้ครับผมอ่าซิโตริฟาเมดอลนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นมันจะทำให้เราอ่าทำความความเสียหายจาก skill เนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และโจมตีธรรมดาแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิ ซ้อนทับสูงสุดไม่เกิน สี่ สี่ stack หรือคือพอรวมถ้า stack เต็มเนี่ยก็คือ skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีปกติแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แถมไม่ต้องรอ cooldown เหมือนอ่าเหมือนเหมือนคิเมล่าอีกด้วย ใส่คู่กับปีกนี่ครับ ปีกอ่า ปีก ซิโตฟิอ่าซิโตริฟานี่ครับ ซึ่งอันนี้ drop ได้จากซอมบี้ไนท์ส่วนอีกอันนี้อ่าตอนนี้ยังไม่มี drop ว่าผมแต่ผมไปดูจาก patch ได้บอกไปแล้วมัน drop จาก Mutant Dragon นะผม ถ้าอยากหาอันนี้ได้ก็มีอีกทางก็คือไปที่อ่าไปที่ร้าน Equipment Shop ครับผมซื้อกล่องนี่ครับ สุ่ม พันห้าร้อย กล่องไว้ร้อยห้า มีโอกาสออกทั้งหนึ่งรูและสองรูครับผม โอเค โอเคสำหรับเฟืองและออฟแมวนะครับผม ออฟแมวนะครับจะใช้เป็น sharp นะครับผมน่าไม่ใช้เป็น sharp ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสำหรับ skill ของอ่า skill ของกิโยเนี่ย จะเน้น cri เป็นหลักนะครับผมไม่ใช่ sharp เพราะ sharp จะมีทั้ง cri และ cri damage เลยนั่นเอง ส่วนจะเป็นส่วนส่วน flare ก็จะเป็นอ่า Superior Attack อ่า พี วี อี Technique พี วี อี Technique แล้วก็ส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อจะมี พี วี อี Technique ครับส่วนอีกสองอันให้เป็นอ่าให้เป็น luck กับ strength ประมาณนี้นะครับผมเพื่อเน้น cri กับเน้น strength นั่นเอง ส่วน flare เด็กก็เป็น Attack แล้วก็ พี วี อี นะครับ โอเค ส่วนเฟือง เฟืองก็ไม่มีอะไรมากผมแนะนำให้อ่าแนะนำที่นำจริงก็มีแค่ Corrosive Poison นะครับ เพราะไม่ทำให้เราเวลาเคลือบพิษตีกับมอนธาตุปกติเนี่ย จะตีแรงขึ้นอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนเฟืองอื่นก็ไม่ได้มีเอื้อสำหรับคลาสสามสายกาตาเท่าไหร่ก็ แนะนำเป็น Corrosive Poison อันเดียวแล้วกันนะครับ ที่เหลือใส่อะไรก็ได้นั่นเอง โอเค ต่อไประบบ Nexus นะผม ระบบใหม่ของคลาสสามเอง ระบบใหม่คลาสสามนะครับ จะมี skill สอง skill ที่เอื้อสำหรับ เอื้อสำหรับ อ่า เอื้อสำหรับสายกาตาเองก็จะมี skill Phantom Menace นั่นเอง ก็คือจะทำให้ไอไอไอเนี่ย ไอ skill ของ Nexus เนี่ยจะทำให้ skill Phantom Menace จะเปลี่ยนเป็นสถานะ Invisible หรือสถานะอมตะ และจะทำความเสียหายแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เลขอันจะเป็นอ่าสกิล Rolling Cutter ซึ่งมันจะทำให้ Rolling Cutter ที่เราไอสกิลหมุนๆนั่นแหละแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสถานะ Blind Slice ที่ได้จากการหมุนๆน่ะจะเพิ่มจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือเนี่ยมันจะบอกว่าในแต่ละขั้นจะเพิ่มความเสียหายจาก Core Reaper Slasher อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่พื้นฐานดั้งเดิมของไอ้ Stack Blind Slice เนี่ยมันคือเพิ่มความแรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้จากไอ้เด็กซันนี่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค และโดยที่ภาพอ่าโดยที่ส่วนมากผมจะใส่เป็น พี วี อี ครับผม เพราะว่าผมเน้นตีบอสก็เลยใส่เป็น พี วี อี ซะส่วนใหญ่มี melee P damage มาแถมนิดหน่อย โอเค ต่อไปนะครับผมเป็น Nebula Path นะผม Nebula Path อ่าผมจะอัพประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้ที่ผมอ่าอ่าได้ประมาณนี้ ส่วน Nebula Path Nebula Path ที่เวลยี่สิบเนี่ยอย่างที่ผมบอก Nebula Path อ่ะอ่ามันจะมีผลต่อค่าสามอย่างยิ่ง ก็คืออย่างที่ผมเห็นนะครับ ตอนที่ผมกดไอ้สกิล Phantom Menace อ่ะ มันบอกว่ามันจะได้อ่า Shadow Essence ห้า stack ต่อ หนึ่งฮิตที่โดนใช่ไหมครับ แต่ผมได้ ยี่สิบสี่ เพราะว่ามันมาจาก Nebula Path นี่แหละ อ่ะ อย่างเช่นที่ Nebula Path ด้วย ยี่สิบ นะครับ จะทำให้สกิล Phantom Menace และ Core Reaper Slasher เนี่ย เวลาโจมตีโดนเป้าหมายเนี่ย จะได้ Shadow Essence เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ลูก หรือคือมันทำให้เราอ่า stack Shadow Shadow เนี่ยว่าเต็มไวขึ้นนั่นเอง ส่วนที่เวลสี่สิบ เนี่ย ในสถานะร่างเงาเนี่ย เวลาเรากดใช้ปุ๊บแบบมันจะใช้ หนึ่งร้อย แต้มใช่ไหมครับ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ แต่เมื่อมันเหลือศูนย์เสร็จปุ๊บใช่ไหมอยู่ซีวีครบปุ๊บ มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่จะคือ Shadow Essence มา สามสิบ แต้ม หรือคือเราแค่หาอีก เจ็ดสิบ แต้มที่จะกดร่างเงาอีกรอบหนึ่งได้ อ่า ก็คือเราสามารถร่างเงาได้บ่อยๆอะไรประมาณนี้ ส่วนที่เลเวลหกสิบ เนี่ยมันจะทำให้ Shadow Essence เนี่ยทุกๆหนึ่งแต้มนะครับ จะเพิ่ม Attack ขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเรามี Shadow Essence อยู่ที่ ร้อย แต้มเนี่ย เราจะมี Attack เพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้กาต้าเนี่ยเก่งมากขึ้นเมื่อเราแบบทำ Shadow Essence ได้ถึงเวลหกสิบ นะครับ ถ้ายังอยู่แค่ ยี่สิบ กับ สี่สิบ เนี่ยสำหรับผมคือมันมันเล่นได้ครับ แต่ยังไม่ได้แรงถึงขั้นแบบแรงก้าวกระโดด แต่ถ้า หกสิบ ปุ๊บอะกาต้าจะเก่งกับก้าวกระโดดเลยครับ อ่า อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วผม ตอนนี้ผม Attack ยืนพื้นปกติอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ได้ นี่ครับ อ่ะ ห้า stack นะครับ หนึ่งหมื่นแหละ อ่า เดี๋ยวผมลองเก็บไปเรื่อยนะครับผม อันนี้ผมเอา Deadly Poison มา มาปรับด้วยนะครับ <coughs> ดูนะครับว่าถ้าเราเอา Deadly Poison ผสมกับ ผสมกับ stack Essence ร้อยแต้มเนี่ย มันจะขึ้นไปสูงได้ขนาดไหนนะครับผม อ่า ร้อยแต้มละ มี มี Enchant Deadly Poison ด้วย มี Shadow Essence หนึ่งร้อยแต้มด้วย หมื่นเก้า เลยครับผม จากตอนแรกมีผมมี เก้าพันแปดร้อย เพิ่มมาเป็น หมื่นเก้าพัน มันเลยผมเลยบอกว่าถ้าถ้าเนบูล่าผ่านด้วยหกสิบเนี่ยมันจะเป็นการทำให้กาตาเนี่ยแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับผม อ่า โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจากลากันโดยการ test ของผมกับบอสไลท่าชาโดและธาตุปกตินะครับที่ผมได้อ่านมาไว้เมื่อวานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ